สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมลเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย 168 P เบ็ดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมันเล่นเกมอันกิเลน หน่อยนะครับผมนะก็ทุน 7,500 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 100เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ 7,500 ลุยครับผม เอาก็มานำเกมอันกิเลน อีกแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> เอาก็ได้มาซี scatter นะครับเปิดมาสวยๆงามๆ โอ้ป๊าดนะครับสุ่มมาได้จังสีนะครับผมนะก็ได้มา7 spin นะครับ combo เพิ่มตัวคูณเทือละ3มา น้ำมันหลวดนะครับขอให้ combo ต่อเนื่องก็พอนะครับ ประเด็นคือถ้ามันสุ่มได้ตรงคูณหลายๆนะครับมันบ่ค่อยจะ combo นะครับเอาได้เพิ่มอีก1 spin ครับผมตอนนี้ยังบ่ทัน combo จัก combo เลยครับพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วก็กวนเอ้ยกวนมาโอ้ย combo ไม่ต่อเนื่องเลยนะครับผมนะ เอามาแล้วมาแล้วก็แปะเข้าไปนะครับผม โอ้ยไหวกับบ่เตียกค่อยๆเนาะโอ้ยได้คูณ7แล้วครับผมตอนนี้มาแล้วมาแล้วแล้วก็แปะเข้าไปนะครับผมเอา combo ต่อเนื่องมา เมียตีลีนะครับผม <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับแปะเข้าไปโอ้ยบิดาบังโคลอเคเลียบังยังไงเนี่ยมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ก็แปะเข้าไปนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้วายแตกได้ไซบ่ ได้ใส่อยู่ครับแต่บังโคลอแปะเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนบ่ เฮ้ย spin กับซีเบิร์ดแหละครับผมเอาคูณ19ขอใช้งานแบบเน้นๆเนี่ยโอ้ย spin สุดท้ายว่ายังไง มาแล้วมาแล้วได้อยู่นะครับพี่น้องก็แปะเข้าไปนะครับวายแตกวายแตกได้แม่วายแตกได้แม่ เอาวายแตกอยู่ครับพี่น้องก็แปะเข้าไปเอาแล้วไงวายแตกได้ใสอยู่นะครับได้เลียมานะครับได้เลียนะครับบางทีก็เต็มเก่งกระเปิบสวยได้เลียมาสิเอาตัวเจเต็มหน้าเลยครับเต็มเก่งกระเปิบสวยเอาวายแตกจังหวะนี้ได้ใสอยู่นะครับผมนำมาแล้วมาแล้วก็แปะเข้าไปนะครับมีต่อมีแตนมั้ เรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับโอ้ยได้ spin สุดท้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกียบบลอดนะครับผมนะนึกว่าจะเจ๊งซะแล้วนะครับเอาเปิดแรกแหกมันนะครับฟาดมา180เท่าหวานเจี๊ยบดอกครับเนาะ เอาซ้ำไก่เหงาอีกสักไม่แล้วกันนะครับผมอีก 7,500 ไปครับผม เอาเปิดแรกแหกมานะก็ฟาดกำไรมาหมื่นกว่านะครับเอาได้มาหา scatter รอบนี้นะครับขอสวยๆงามๆ จังซี่ก็ถือว่าสวยนะครับผมนะได้ spin มาหลายๆจักหน่อยก็ได้มา10 spin นะครับ combo เพิ่มตัวคูณเทือละ3มา น้ำมันลวดนะครับผมนะ เอา combo แรกมาเลยนะครับกับสวย combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องเอา combo ต่อเนื่องมาจังหวะนี้ก็แปะเข้าไปนะครับผมเอาไว้แตกไว้แตกไว้แตกเอาได้อยู่นะครับจังหวะนี้ก็แปะเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนบอ เอาละนะครับผมนะตัวคูณ10รอเต็มเครื่องอยู่แล้วนะครับผมขอบ้างยังไงเน้นๆแน่นะครับผมนะ คือมีซีรีส์ทะเนาะบาทที่นี่เนาะ เว้ย <laughs> เอามาอยู่พี่น้องเอ้ยแปะเข้าไปเฮ้ยไว้แตกไว้แตกไว้แตก เฮ้ยไว้แตกสองสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะโอ้ยได้เหลียครับพี่น้องได้เหลียนะครับได้เหลียเต็มหน้านะครับเอฟกระเป๋า32,000ตัวแพงแตกนะครับ เรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ32,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาคูณ19รออยู่แล้วนะครับผมนะมาแล้วมาแล้วนะครับแปะเข้าไปนะครับผมให้มันได้จักสี่แม้นะครับอันกิเลนหน่อยค่อยมานะครับด้วยโตเคก็แปะเข้าไปนะครับ ขบวนตอนนี้ไหม เอาได้อยู่นะครับก็แปะเข้าไปนะครับเอาคูณไหลนะครับจังหวะนี้นะครับผม เรียบร้อยอีกนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางดีกับรางวัลก้อนใหญ่ไปหนึ่งเทนะครับ 3,400 อื้อฮือ <laughs> เอาฟาดมา308ไอ้360เท่าแล้วนะครับตอนนี้คูณ28รอเต็มเครื่องมาแล้วมาแล้วนะครับแปะเข้าไปนะครับสกิดเป็นแตกคูณหลายปะนี่หมายอีกแล้วพี่น้องครับแปะเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนบ่ เรียบร้อยอีกครับผม <coughs> เอาไว้ <laughs> ขาไอเนาะอ่ะ 2,000 ครับพี่น้องเอ้ยสวยงาม ยังอุ้ยคูณ34ขวใส่งันบางยังไงนะเอาหมาอยู่กับพี่น้องเอ้ยก็แปะเข้าไปนะครับไว้แตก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  ไว้บ่แตกเลยนะครับผมนะ ขอเน้นๆหน่อยเถิด โอ้ยเบิดแล้วนะครับคูณ37บ่ได้ใส่เอาเปิดที่2ฟาดไปแบบแหกหมานเลยนะครับ380เท่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เอาโอเคนะครับผมนะก็มาไปต่อแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยก็ขอเซาเลยดีกว่านะครับกับเกมกิเลนหน่อยนะครับเอาทุน 7,500 นะครับผมแล้วก็ฟาดมา 49,000เกาะเอาละนะครับไปเดี๋ยวเขาไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมสแล้วนะครับกับป้ายป้ายป้าย